ไม่ไม่งั้นเราลงรถทีหลังเราโดนนะเราโดนยิงนวดนะ
ผมลงแล้วเดี๋ยวตอนแรกนึกว่าลูกพี่จะสั่ง
มากูลงแล้วอ่ะไม่ทันแล้ว
มามามา
ปืน
ไหววะจะตีแตกวะอุโมงค์เนี่ย
เนินว่ะตอน
แคบจัดแคบจัดอะ
มามามาออกซ้ายหน่อยออกซ้ายหน่อย
รถนะดึงทะลุไปหลังรถใช่ไหมดิ
กากหลังบ้านนะกากหลังบ้านนะ
ย้ำมันเหมือนเดิมนะอย่าอย่าอย่าดันเข้าไปลึกนะดันเข้าไปลึก
อ่าใช่ครับกากหลังรถนะกากหลังรถนะ
ลงนะลงนะลงนะสวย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 
เหมือนเดิมเหมือนเดิมพี่ห้า
ไปนวดไปนวด
ปล่อยปล่อยตบ
นวดเลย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 
เอาไงสั่งได้นะ
ตัวลมนะพี่เจม
เนี่ยเขาเหมือนเขาเหมือนจะดันมานั่นอ่ะ
เขาจะดัน
มาดันมามาเตรียมนะเว้ยเตรียมเตรียมนะเว้ยเตรียมเตรียมนะเว้ย
รอรับรอรับรอรับ
เขาลมเยอะเขาลมเยอะเขาลมเยอะ
รอเพื่อนสั่งรอเพื่อนสั่ง
ไหวชิวไหวชิว
เดินชิดกำแพงอุโมงค์ได้นะตอนไฟอ่ะอย่าลืมนะเว้ย
มันยิงมันยิงเฉียดผมไปไอโอชา
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
กูหลบไงกูหลบกูไม่มี
มีดได้นะกูมีดได้นะตรงนี้
มีได้มีได้เหมือนกันมีได้
ปืนมาล้ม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 
เออโดนมีดยัดนี่พุนเลยอะตรงเนี้ย
มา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 ไหน
โต๊ะจีนไว้เพื่อได้เพื่อได้นั่งโต๊ะจีนเต็มโต๊ะเอ็ม
ล้มนะปืนกูล้ม
ตอนไหลโต๊ะจีนไปดิ
ลมนะแปอยู่ด้านหลัง
ฝันร้ายลงทัดอวสานลงจีน
ปืนล้ม
ฮะว่าจะไม่อะนะ
บอลหอแต่หอกลับ
ขอปืนล้มอีกรอบหนึ่งได้ปะขอปืนล้มอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยพี่ตอนเล่นเล่นในโจนะไม่ค่อยด่าได้ปะ
นะไม่ดันนะไม่ดันนะรอเขาเข้ามานะ
เมื่อกี้บับกันด้วยเหรอวะไม่รู้เรื่องเลย ตื่นมาจบกันหมดละ
ทำไมเราไม่เอาผ่านมาจอดวะเฮียคันนี้อย่างเล็กไอ้เฮีย
ขอมาละ
โอ้ยิงหัว
เขายิงหัวพี่เหรอพี่โอชา
กูกลับไปขึ้นรถแล้วเอาผ่านเอาผ่านมาจอดได้ป่าวะ
ไม่ได้แล้วไม่ทันแล้วเรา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 
แล้วรถเอามาวางไว้ตรงนี้เนี่ยนะดูดิเฮีย
เฮ้ยเราเขาลมเยอะแล้ว
ไอ้รถก็มีอยู่แค่เนี้ย
ใกล้แล้ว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 
เขามาเขามาเขามาเขาอยู่หลังรถเขาอยู่หลังรถด้วยนะเขาเอาออกมาไม่หมดนะ
ฮัลโหลไอ้คิงออฟด็อก
เกี่ยวเกี่ยวศพนะเกี่ยวศพนะเกี่ยวศพนะ
ได้ครับพี่เปาได้ครับพี่ได้ครับพี่รับทราบครับรับทราบครับพี่
เออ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 
หลังรถเขาเต็มอ่ะ
ฮัลโหลมึงคนมาไหนเนี่ย
เต็มตัวเต็มตัวครับ
เฮ้ยเขามาแล้ว
ดึงศพดึงศพ
ดูศพไปดูศพไปดูศพไป
เฮ้ยดึงศพไปเฮ้ยดึงศพไปหน่อยดึงศพไปหน่อยเทลดีดึงศพไปหน่อยดึงศพไปหน่อยดึงศพไปหน่อย
เฮ้ยเราไปไหนหมดอ่ะเฮ้ยเราไปไหนหมดอ่ะ
มันจะหมดแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนกินโคตรไว
ปืนขวาลงฟังกูปืนเออตอติอยู่ขวาตอตอเอ้ยตอติอยู่ออพาออพาออพาสีขาวเพื่อนเอาหน่อยจี้หน่อย
ไปซ้ำปืนใหญ่ปืนเล่นเกลดีฟังพี่ไปซ้ำปืน
เฮ้ยเปลี่ยนพี่หน่อย
เออโดนขี้หลังไอ้เหี้ย
ปืนขวา
มันทะลุมาแล้วอย่ามันทะลุ
ปืนขวาล้มตอติล้มตอติล้มตอติล้มขวา
มากเลยเมื่อกี้
มันทะลุมา อย่ามาทะลุมาอย่ามาทะลุมาอย่าทะลุไปใจเย็นใจเย็นค่อยๆแดกค่อยๆแดกค่อยๆแดกไปทีละโซน
หายไวไหมว่าพอตายเพื่อนดึงไม่ได้ด้วย อืมทะลุมาไม่ได้ด้วยนี่ปืนเขาคุมอยู่
กูเบรกให้กูเบรก
หลังบ้านมาเหรอ
เบรกให้หมดกูเบรกให้หมดกูเบรกให้หมดแล้วกูเบรกให้หมดแล้วไอ้เจซีฟิก
ปืนซ้ายล้มปืนซ้ายพร้อม
เจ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 ซีฟิกฟิกปืน
ขึ้นมาขึ้นมา
ล้มเอาผ่านขาว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
แปลเพื่อนหน่อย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 แปล
ขึ้นมาได้นะขึ้นมาได้นะ
แปลเพื่อนหน่อยขึ้น เออสวยแปลเพื่อนหน่อย
โอ้โหเฮียไกลเลยวะ เฮ้ยสวยปืนมายังไงโอ้ยยากอยู่ดีวะ ผมผมชินแล้ว อุ้ยมาแล้ววะมาแล้ววะเอาวะไอ้เหี้ยช็อตกู้โลก ช็อตกู้โลก ไอ้ลุงแม็กลุงแม็กมาอีกแล้วไอ้เหี้ย เอาวะ ลุงแม็กทะลวงบ้านอะฉายานี้ไม่ได้มาเล่นๆนะบอกให้ ใช่ลุงปะวะ สวยสวยถ้ารีได้หมดนะตรงเนี้ยเป็นเรื่องเป็นเรื่อง เฮ้ย แล้วทำไมต้องเป็นกูอีกแล้วที่ไกลที่สุดด้วยเนี่ยเฮ้ย กูอีกแล้ว เป็นเรื่องไอ้เหี้ย สวยพี่เปาสวยโอ้ยปืนปืนหลักระวังหลักระวังหลักปืน สวยพี่เปากูมาเว้ยพี่ชายกูมาเว้ยปืนมาสองกระบอกชิวๆเลยอย่างเงี้ย ชิวๆเลย ตื่นยังไงก็ตื่นหมดอันเนี้ย โอ้โหแต่เป็นล้านเลยว่ะเฮียเอ้ย กูแต่ลุงลุงลุงจะยืนนานจริงอันเนี้ยของจริงไม่เถียงเลย
ปืนโดนเอาไปอ่ะปืนโดนเอาไป
ชุบชุบชุบให้หมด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 
ซอทำดีแล้วแต่ยังไม่ซับหัว
ชุบเพื่อนอย่างเดียวชุบเพื่อนอย่างเดียวชุบเพื่อนอย่างเดียว
เอาไป
ชุบเพื่อนอย่างเดียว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  ไว้ใจไว้ใจพี่ดี สวยพี่ดีคมมาก
ลุงคำอยู่ลุงคำอยู่ลุงคำอยู่
กลับมาแล้วกลับมาแล้วเรากลับมาแล้วเรากลับมาแล้วเรากลับมาแล้ว
ตื่นแล้ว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 เล่นลงกันเล่นลงกันเล่นลงกัน
คนเดียวพอคนเดียวพอคนเดียวพอ
ฆ่าเสร็จแล้วดึงกลับมาฆ่าเสร็จแล้วดึงกลับมา
เอาดิซ้ำซ้ำซ้ำไปซ้ำไป
ส่งไปด้วยส่งไปด้วย
แล้วมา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 ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยเป็นศพตีเป็นศพตีตายเพื่อนด้วยชุบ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 เพื่อนมันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้วเสียตลอดเสียตลอดมันไม่ไหวแล้ว
มาเอาศพมันมาเอาศพกลับบ้านมันเอาศพ
ไปกลัวอะไรกลัวอะไรกลัวอะไรสัตว์กลัวอะไรกลัวอะไรกลัวอะไรสัตว์กลัวอะไรเสียตลอดกลัวอะไรสัตว์เสียตลอดกลัว ดึงเสื้อดึงเพื่อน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 ดึง เพื่อน
มึง
ตายเหี้ย
มึงวิ่งอ้อมไปได้ปะเฮ้ยชุบชุบตั้มดิชุบตั้มดิเราต้องดัน
โอ้ตาย
ควยกะโหลกไอ้เหี้ย ตายแล้วเฮ้ยดึงศพมาดิดึงศพมาดิตายเยอะดึงศพมาดึงศพมา
มาแล้วดึงมาแล้วมารับก่อนไหนเปิ้ลมารับหน่อยมารับหน่อย ไอ้น้องน้องนี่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 
เฮ้ยลุงจะยังอยู่อีกเหรอวะไอ้เชี่ยลุงหนังเหนียวจังวะ
ส่งมาแค่เอาผาดพอส่งมาแค่ถึงเอาผาดขาวถึงแค่เอาผาดขาวพอ
ไหนสัตว์ไหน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 ตัวไหนมันลั่นวะไหนไหนสัตว์ไหนไหนไหนไอตัวไหนมันลั่นไว้สัตว์ตัวไหนมันลั่นไว้สัตว์
สอบไปลั่นเลยโอ้โหไอ้เหี้ยช็อตเมื่อกี้เอาอะไรมาลั่นตีแตกนี่ก็บุญแค่ไหนแล้วอะ
ฟังปืนหน่อยฟังปืนหน่อยฟังปืนฟังปืนฟังปืนไว้
ไปช็อตแรกก็ตายแบบอยู่ๆบูทไปก็ตายเลย ได้อยู่ยังยังยังดีกว่าไฟเมื่อกี้ไฟเมื่อกี้คือไม่ได้เล่นเลยไฟเมื่อกี้คือไม่ได้ตีเลยแต่ไฟนี้พอพอได้ฟัดได้เวียกอยู่
คนกระจอกโดเนทมา สิบเจ็ด บาท สาม สตางค์สคริปต์เหมือน หกสิบสี่ ก่อนปรับเลย
เขาดึงกันไวจริงเขาดึงเขาดึงกันไวมากอะเอาง่ายคือถ้าสมมติเราตายอะคือต้องเป็นเขาที่ดึงเราอะไม่ใช่เราที่ดึงเราอะเขาดึงเขาดึงกันไวครับเขาดึงกันไวมากเลยสองหนึ่งไม่เป็นไรหรอกวันนี้มัน <laughs> ลุงหนังเหนียวกูไปแล้ว หนังแกยังเหนียวว่ะแกแบบ
กูเฝ้าอยู่กูเฝ้าอยู่
คือแกอยู่ยืนคนในท้ายตลอดอ่ะลุงอ่ะแกได้อีกตั้งเหลืออีกตั้งเยอะหลายวินอยู่ครับกูอีกอะกูดูทรงอ๋อไม่ใช่เข้าหลังๆเมื่อกี้ก็หลังอะนะเมื่อกี้ผมพยายามเข้าแบบทีหลังแล้ว
มันวิ่งมาหลังคนนึงมาดิมันวิ่งมามันวิ่ง
มามันวิ่งมาหลังมันวิ่งมาหลัง
โอ้โห
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวกูต่อยให้กูต่อยให้กูต่อยให้ไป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 
เอาดีช็อตพลิกเกมเนี่ยช็อตฮีโร่
ตนับขยับสมาขยับสมา
เรียบร้อยฮีโร่กู
วายเอ็มดีมันกากจังวะควายปืนพันพวกกูก็บอกเดียวนะครับไอ้ป่าไอ้กระจอกไอ้เหี้ย
โอ้โห
โหลโหลเสียตลอดเสียตลอดเลยเสียตลอดคุยเสียตลอดคุย
คุยเหี้ยเสียตลอด
เสียตลอดเสียตลอดคุยเสียตลอดคุยกระจอกไอ้กระจอกไอ้คุยคุยเสียตลอดใครด่าพี่ตีกูใครด่าพี่ตีกูเดี๋ยวเจอกูเหี้ยกาคุยกาตลอดกาตลอดคุยเสียตลอดกาตลอด
ปลาปลาพกเราเราไม่ให้นะเพื่อนจูบปลากระพงเราไม่ให้นะ
จุกปากกระพงเราไม่ให้นะ ตีแย่งปลากระพงกูจะรู้อ่ะ มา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 
ไอ้เหี้ย
ฮัลโหลกูว่าจะไม่บัฟแล้วนะ
รีกันมาสวยแล้วรีกันมาสวยแล้ว แต่ว่าคือตอนที่เรารีมาแม่งเขาดันกันมาหมดแล้วไง ศึกแย่งชิงปลากระพงเว้ย
ตรงกลางเราน้อยมากเลยนะพี่เราบางจัด
ใช่ไม่หลังบ้านเซ็ตเซ็ตเซ็ตใครไว้วะกูเห็นตะแลนใครบ้างอะไรบ้างมันวิ่ง
ไม่ใครที่ไม่ใช่หลังบ้านเดี๋ยววิ่งไปลึกขนาดนั้น
ไม่ไม่เคยเคยเคยตะโกนบอกแล้วเว้ย
ลุงหนังเหนียวจริงนะครับลุงยืนคนท้ายตลอดเลยผมเห็นแล้ว
เดี๋ยวหลังบ้านจะเองเว้ยมึงควรกลับไปไฟกลางตลอดเว้ย
ตะแลนอยากเล่นหลังบ้านไหมตะแลน
นะไฟที่โล่งนะ
เรื่องไหนเรื่องไหนจะได้
เพราะว่ามันไฟกลางมันบางจริงๆพี่
อย่าเพิ่งเถียงกัน